บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขและสันติภาพจงมีแด่ทุกท่าน ผม คือหนึ่ง ตัวแทนญาติผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ตากใบ ในตลอดระยะเวลา 20 กว่าปี ก็อยากสะท้อนเพราะว่าได้มีโอกาสขึ้นมากรุงเทพไม่บ่อยนัก แต่ว่า เพื่อที่จะเล่าเรื่องราว มันอาจใช้เวลายาวและความเจ็บปวด ในการเล่า นิทาน ความเจ็บปวดที่เป็นจริง แล้วตลอดระยะเวลา 20 ปีก็หาผู้กระทำความผิด จำเลย ยังจับไม่ได้ ผมในนามญาติผู้เสียชีวิต ขึ้นมาเพื่อต้องการสะท้อนและหาความยุติธรรมให้กับ คนที่เสียชีวิตไป 85 ศพ มันเป็นประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวดสำหรับญาติผู้เสียชีวิต รอคอยความยุติธรรมกว่า 20 ปี ญาติเขารอแค่ต้องการความยุติธรรม ให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในฐานะรัฐเองที่ตั้งกฎหมาย เพื่อให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไต่สวนว่าใครผิดใครถูก แม้ว่าโทษจะเป็นยังไงอะไรก็ตาม แต่ว่าอย่างน้อย เราก็ได้รับรู้ว่า คนที่เสียชีวิตไป มันไม่ใช่แค่สาเหตุเพราะขาดอากาศหายใจ เพราะว่าการเสียชีวิตนั้นปกติแล้วคนถ้าเสียชีวิตก็ขาดอากาศหายใจ แต่ว่าในคดีดังกล่าวนี้รัฐได้ บอกกับประชาชนกับญาติที่เสียชีวิตว่า สาเหตุการตายเพราะขาดอากาศหายใจ แต่ว่าการที่ขาดอากาศหายใจนั้นใครเป็นผู้กระทำ ก็นี้ไม่พ้นเพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐเอง ในการดูแลกำกับในการกำกับดูแล ในการทำงานในเหตุการณ์ดังกล่าวการสลายการชุมนุม กับผมนี้ ความรู้สึกยากนี้ เหมือนกับเหตุการณ์เพิ่งเกิดเมื่อวาน พูดทีไรก็มันเจ็บปวด เห็นภาพ วิดีโอ ในการกระทำของเจ้าหน้าที่เหมือนกับคนมาลายูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือว่า คนที่ไปประท้วง เพื่อต้องการความยุติธรรมกันเพื่อให้ปล่อยตัวชรบ เพื่อต้องการความยุติธรรมกัน แต่กระทำกับคนที่ไปชุมนุมดังกล่าวนั้น เหมือนกับไม่ใช่คน เราเองยังนึกถึงเลยทำไมในการลำเลียงคงส่ง จากตากใบไปค่ายอินทยุทธบริหารทำไมคิดไม่ได้เหรอ ให้ยืนก็ได้เพราะว่าคนยิ่งในเดือนรอมฎอนด้วย ในช่วงถือศีลอด ไม่มีเรี่ยวแรงอยู่แล้วแต่ คิดไม่ออกหรือเปล่า มันจึงเกิดคำถาม คาใจมากมายเลย มีคำถามมากมายเลยสำหรับ ญาติผู้เสียชีวิตดังกล่าว ยิ่งอายุความก็จะหมดแล้วจะหมดอายุความแล้ว เหมือนกับว่ารัฐบาลไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหา เหมือนกับยื้อเวลาให้หมดไปหมดอายุความโดยไม่ต้องมีใครมารับผิดชอบเลย แล้วประชาชนคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่า ญาติผู้เสียชีวิต ต้องอยู่ โดยความเจ็บปวด ตลอดไปหรือเปล่า เพราะว่าต้องเข้าใจว่าแม้ว่ากฎหมายไทยจะมีอายุ หมดอายุความแต่ว่าสำหรับประชาชนญาติผู้เสียชีวิต ความเจ็บปวดมันไม่มีอายุความ อายุความมันจะหมดในระยะเวลา5วันนี้แต่ว่าความรู้สึกของประชาชนญาติผู้เสียชีวิตเขาก็ยิ่งจะมีความเจ็บปวด เพราะ คดีนี้ ญาติผู้เสียชีวิตเป็นคนเป็นโจทก์ฟ้องเอง เพราะว่า ให้ฝ่ายรัฐบาลดำเนินการแต่ว่า สำนวนคดีก็หาย อันนี้ก็เป็นคำถามคาใจว่าหายได้อย่างไร สาเหตุการตายก็ขาดอากาศหายใจไม่มีผู้กระทำความผิด แล้วสำนวนคดีก็หาย กรรมาธิการของยุติธรรมโดย คุณกมลศักดิ์วิวาโมเรียก หน่วยงานต่างๆมาชี้แจงสภ.ตากใบสภ.หนองจิกอัยการกอรมนสอบต.มาชี้แจงเหมือนกับ โยนไปโยนมาปัดความรับผิดชอบ แล้วสุดท้ายก็บอกว่าสำนวนคดีหาย แต่พอโจทก์คือญาติผู้เสียชีวิตไปฟ้องเองดันมามีสำนวนคดีใหม่เดินเรื่องตอนเช้านี้ญาติ ไปฟ้องตอนบ่าย ทางเจ้าหน้าที่ไปฟ้อง เลยเกิดสองสำนวนคดี มันเหมือนกับไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหาเพื่อหาผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี แล้วประชาชนญาติผู้เสียชีวิตเขาจะ มีความมั่นใจมีความศรัทธาของกระบวนการยุติธรรมไทยได้อย่างไร มันเกิดคำถามหลายอย่างเลย หลายอย่างจริงๆ แต่ว่า ความรู้สึกเจ็บปวดนี้ ได้แต่สะท้อนกันเองจัดงานทุกๆปีมีการจัดทำเลี้ยงอาหารทำบุญ ละหมาดฮายะเพื่อขอพรให้เกิด ความสงบสุข และก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องเหล่านี้เหตุการณ์เหล่านี้ให้กับคนต่อๆไปไม่ใช่เฉพาะคนจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับคนทั่วประเทศไทย ถ้าอยู่ในประเทศไทย เหมือนกับความรู้สึกของญาติผู้เสียชีวิตก็เหมือนกับไม่สบายใจ ไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมไทย และก็รู้สึกเจ็บปวดในการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนไม่ใช่คน มีความรู้สึกว่าเป็นการโยนไปโยนมาปัดความรับผิดชอบ รู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีความจริงใจในกระบวนการยุติธรรมในการดำเนินการหาผู้กระทำความผิด ในขณะศาลจังหวัดนราธิวาสออกหมายจับไปแล้ว เพราะว่าประทับรับฟ้องว่าคดีมีมูลแล้วก็ออกหมายเรียกออกหมายจับไปแล้ว เจ้าหน้าที่ หรือว่าขนาดรองนายกรัฐมนตรีของคุณธรรมยังออกมาบอกว่า ไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้เกี่ยวไม่รู้ไม่เห็น คำถามคำตอบดังกล่าวนั้นประชาชนเขา ไม่ได้โง่ครับ เขารู้เขาติดตามข่าว ถึงแม้นี่ วันสองวันนี้ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยออกแถลงการโชว์ด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ว่านี่ ท่านพิสารลาออกไปแล้วประชาชนก็ไม่เชื่อหรอกครับ ว่าเป็นคำสั่งลาออกจาก ท่านพิสารเอง ผมเองผมยังไม่เชื่อครับ แต่ใครจะไปถามมาชี้แจงอะไรยังไง หลายอย่างครับเป็นข้อกังวล เป็นความเจ็บปวดเพราะว่าศาลได้ประทับรับฟ้องไปแล้วออกหมายจับไปแล้วแต่ยังถึงขนาดนี้ กี่วันแล้ว ตำรวจไทยที่ว่าเก่งนั้นยังจับอะไรยังจับจำเลยไม่ได้ แล้วจะให้เราสู้ในกระบวนการไหน ในเมื่อ โจทก์เองได้รับความเจ็บปวด ได้รับความเดือดร้อน ยิ่งไม่มีอำนาจอะไรมาต่อสู้กับรัฐบาล แค่มีความจริงใจเพราะว่า มีความ อยากต้องการเกิดความยุติธรรมให้กับคนที่เสียชีวิตไปเพราะว่าคนที่เสียชีวิตไปเขากลับมาพูดมาอธิบายมาเล่าอะไรไม่ได้แล้ว ยิ่งอายุความก็จะจบไปแล้ว แล้วเราจะสู้เราจะขอ อำนวย การในความยุติธรรมนั้นได้จากไหนครับ ในเมื่อ ศาลออกหมายจับแล้วยังไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แล้วอายุความก็เหลือแค่5 วัน เราขอแค่ความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับคนที่เสียชีวิตไป ยิ่ง อยากให้ทางรัฐบาลเพื่อไทยรัฐบาลไทย ออกมาขอโทษจากใจจริง ในการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐโดยกำกับของรัฐบาล แม้ว่าท่านจะอ้างว่า คนนั้นคนนี้หน่วยงานรัฐคนนั้นคนนี้แต่ว่ามันก็เป็นรัฐบาล ยิ่งรัฐบาลก่อนปี 47 ก็รัฐบาลทักษิณ มีช่วงหนึ่งท่านโทนี่ ได้ออกมาขอโทษแต่ว่ากี่คน ที่ได้ยินได้ทราบข่าวแล้วการขอโทษทางกล่าว ประชาชนญาติผู้เสียชีวิตรู้สึกยังไงไปถามไหม ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่ารู้สึกว่าการขอโทษดังกล่าวเหมือนกับลมปาก เหมือนกับพูดไปก็เท่านั้นเพราะว่าขอโทษเหมือนกับไม่มีความจริงใจในการขอโทษ อย่างที่สองก็ หากปราศจากความยุติธรรมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่า ญาติผู้เสียชีวิต ที่ต้องเสียชีวิตคนที่เขารัก ก็ไม่ต้องหวัง ว่าจะเกิดความสงบสุขความสันติสุขความสันติภาพใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะว่าจะเกิดได้ยังไง ขณะประชาชนยังเกลียดรัฐบาลยังเกลียดเจ้าหน้าที่รัฐ แล้ว อะไร ที่ประชาชนคาดหวัง อย่างที่สาม แม้ว่ากฎหมายจะมีอายุความแต่ว่า มันจะหมดอายุความไปแล้วแต่ว่าอายุความสำหรับประชาชนคนที่ได้รับความเจ็บปวด เขายังต้องอยู่กับความเจ็บปวด ตลอดชั่วชีวิต ผมก็ได้สะท้อนให้ทราบถึงที่จริงมีเรื่องราวมากมาย ก่อนหน้านี้ก็ได้ บอกแถลงต่อหน้าศาลจังหวัดนราธิวาส ประชาชนญาติ ผู้ที่เข้าใจความรู้สึกของประชาชนนั้น น้ำตาไหล เต็มห้องเลยครับ เพราะว่าเขารู้สึกถึงความเจ็บปวด คนที่ไม่ถูกกระทำไม่โดนถูกกระทำเขาไม่รู้สึกหรอกครับ แต่ว่าคนที่ถูกกระทำเหมือนผมนี่พี่ชาย ผมยังเห็นหน้าพี่ชายเลยครับ ไปรับศพ จำหน้าไม่ได้ 2-3 วัน ทิ้ง ไม่มีการดูแลไม่มีการดูแลศพที่ว่าเสียชีวิต 2-3 วันแล้วไปเอาศพนั้น เหมือนกับศพเหมือนกับท่อนไม้โดนเผา บวม เหม็น ลูด ต้องลูบอาบน้ำศพต้องลูบเบาๆเพราะว่า เนื้อ นี่ผิว และศพทุกศพในหมู่บ้านเฉพาะหมู่บ้านผมนี่คอหักหมดเลย มันโดนอะไรมีใครออกแถลงการชี้แจงไหม ทำไมถึงถูกกระทำเหมือนไม่ใช่คน หรือว่าเพราะเราเป็นคนมลายู หรือว่าทำแล้วเสียชีวิตแล้วจ่ายก็จบ มีคำถามว่าจ่ายไปแล้ว มันก็เป็นคดีแพ่งแต่ว่าอันนี้คือคดีอาญาเราต้องการความยุติธรรมต้องการผู้กระทำความผิดมา ลงโทษ ต้องเข้าใจครับความรู้สึก ยิ่งอายุความมันจะจบไปแล้ว ต้องให้ประชาชนญาติเขาเสียชีวิตอยู่ยังไง ผมเอง ซึ่งเป็นญาติในคดีตากใบนี้ ปกติคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ อยู่ภายใต้กฎหมายพิเศษ หลักๆก็คือ มีความกลัว แล้วในการสู้คดีในการยื่นฟ้องโดยโจทก์โดยประชาชนญาติเองเป็นคนยื่นฟ้อง ก็มีความกลัว แต่เพื่อต้องการความยุติธรรมก็ต้องสู้ ยิ่งสำหรับตัวผมนี้ เพื่อเป็นเกราะกำบัง ขอแจ้งณที่นี่เลยว่า ไม่ต้องให้ไปเยี่ยมที่บ้าน เข้าใจ ไม่ต้องไปเยี่ยมที่บ้านเพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรมีแต่ ภรรยาและลูกๆไม่ต้องไปเยี่ยมไม่ต้องไปอุ้มเพราะว่าผมโตแล้ว ไม่ต้องเป็นเหมือนกับฮายีสุหลงเพราะว่าผมต้องการแค่ความยุติธรรม ถึงกล้ามาพูดในนี้เพราะว่าพูดข้อติดติดขัดขัดเพราะว่าเป็นประชาชนที่ ไม่รู้กฎหมายอะไรมากมายแต่ว่าเพื่อต้องการความจริงและความยุติธรรม ไม่ต้องไปเยี่ยมไม่ต้องไปอุ้มไม่ต้องไปอะไรมากมายครับ และถ้า หาย 2-3 วันหรือว่าหาย ก็บอกได้เลยว่าผมไม่มีศัตรู <laughs> ขอเข้าใจที่นี้ครับเพราะ
ไม่มีศัตรูอื่น
ไม่มีศัตรูอื่นไม่มีศัตรูอื่น ต้องเข้าใจครับถ้า หลังจากนี้เกิดอะไรเพราะว่า ผมเป็นชาวบ้านธรรมดาเป็นญาติผู้เสียชีวิต อยากอยู่ด้วยความไม่หวาดระแวง โดยความปลอดภัยเพราะไม่มีเกราะกำบังไม่มีกฎหมายไม่มีอะไร พินพิเศษขอแจ้งเพื่อทราบเท่านี้ครับ